คุณผู้ชมคะมีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ เรื่องของการทำให้พื้นที่ถนนสวยงาม การรื้อสายสื่อสารเอาสายลงดินเนี่ยก็มีความคืบหน้าเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าล่าสุด MEA หรือว่าการไฟฟ้านครหลวง เขาร่วมกับกรุงเทพมหานครสำนักงานกสทชสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคม แล้วก็ภาคีเครือข่ายนะคะ ร่วมการรื้อสายสื่อสารใจกลางเมือง เพิ่มพื้นที่ถนนสวยกับโครงการนำสายไฟฟ้า แล้วก็สายสื่อสารลงใต้ดินในพื้นที่กรุงเทพจะมีรายละเอียดอย่างไรติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
วันที่ 17 ตุลาคม 2566 นายวิลาสเฉลยศักดิ์ผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวง พร้อมด้วยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้บริหารกสทช ผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคม และภาคีเครือข่าย ร่วมกิจกรรม หรือสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้า ถนนหลังสวน และถนนสารสิน ที่บริเวณหน้าโฮเทลมิลส์แบงคอกเขตปทุมวัน
เป็นวันที่แสดงถึงพลังความร่วมมือของทุกหน่วยงานนะครับ งานดังกล่าวเนี่ยไม่มีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่สามารถที่จะทำได้ด้วยหน่วยงานเดียว เราต้องร่วมมือร่วมใจกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร การไฟฟ้านครหลวงนะครับที่ดูแลในเรื่องของเสาสาย แล้วก็ทางสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทย ทางกสทช ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโอเปอเรเตอร์พี่ๆน้องๆที่ทำงานทางด้านสื่อสาร ร่วมไม้ร่วมมือกันวันนี้ในการจัดระเบียบสายสื่อสารนะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่จัดอย่างเดียวนะครับ เราเอาออกเลยนะครับ ต่อไปจากนี้นะครับ เราก็จะเอาสายไฟฟ้าที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะลงดินตามนะครับ คือท่อเรามีอยู่แล้ว เราก็จะจัดการเคลียร์เรื่องการดับไฟแล้วเราก็จะเอาสายไฟลงดิน เพราะฉะนั้นในถนนบริเวณนี้นะครับ ถนนหลังสวนถนนสารสินเป็นถนนไร้สาย วันนี้จึงเป็นวันที่เรามีพลังร่วมกันนะครับ ในการที่จะดำเนินการทางด้านจัดการกับระบบสาธารณูปโภคของเมืองครับผม ซึ่งปีนี้เรามีการกำหนดกันแล้วนะครับ ภายในปี 2567 เนี่ยจะมีอยู่ 1,360 กิโลนะครับ ในส่วนของการไฟฟ้านครหลวงเองเนี่ยเรามีโครงการนำสายไฟฟ้านะฮะลงดินอยู่แล้วนะฮะภายในปี 2570 เนี่ยเราจะต้องดำเนินการ 236 กว่ากิโลเมตร เพราะฉะนั้นถ้าสายไฟฟ้าลงดิน สายสื่อสารก็จะต้องลงดิน มันก็ต้องมีการร่วมไม้ร่วมมือกันวางแผนแบบ harmonize ไปด้วยกันนะครับ ต้องเรียกว่าร่วมกันพัฒนาเมืองให้ท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับ
ให้ทุกคนนะ
ให้ทุกคนนะครับ ในการที่จะทำงานแบบนี้ได้เนี่ยก็จะต้องมีภาพแบบนี้ นี่คือความ คืบหน้าแล้วก็แผนการทำงานของกลุ่มพวกเรานะครับ
โครงการสายไฟฟ้าใต้ดินทั้งหมดของ MEA ในปัจจุบันมีระยะทางทั้งสิ้น 313.5 กิโลเมตร มีเป้าหมายก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในปี 2572 ขณะนี้ MEA สามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จรวม 62 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่สำคัญในถนนต่างๆ เช่น ถนนสีลม ถนนสุขุมวิท ถนนพหลโยธิน ถนนพญาไท ถนนพระรามหนึ่ง ถนนราชดำริ ถนนราชวิถี ถนนราชปรารภ ถนนศรีอยุธยา ถนนสวรรคโลก ถนนสาธุประดิษฐ์ และถนนสว่างอารมณ์เป็นต้น